ปัญหาที่เจอตอนนี้เลยนะคะ คือเวลาออกกล้องเนี่ยรู้สึกว่าหน้ากลมมาก
รู้สึกว่าหน้ากลมมาก
เลยอยากให้ทางโมนาเนี่ยช่วยเรานิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อปาหนันนะคะ เป็นนักแสดงจากช่อง Lovely Family แล้วก็ช่อง ซี วี เอ็ม Film ค่ะ ไอ จี นะคะ อรุจินัน underscore pn ค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะ ติดตามได้ที่อรุจินันค่ะ ปัญหาที่เจอตอนนี้เลยนะคะ คือเวลาออกกล้องเนี่ยรู้สึกว่าหน้ากลมมาก เลยอยากให้ทางโมนาเนี่ยช่วยเรานิดนึงค่ะ First impression ที่มาที่นี่เลยนะคะ รู้สึกว่าเดินทางง่ายสะดวกมากๆ เพราะว่าติดกับ บี ที เอส ลง บี ที เอส มาแค่ สองร้อย เมตรเนี่ยก็คือถึงเลยคลินิกเขาเนี่ยหาง่ายมากๆเลยค่ะ พอเดินเข้ามาในคลินิกนะคะ รู้สึกโหบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนมาเที่ยวคาเฟ่ตามเขาใหญ่อะไรอย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะชื่อพี่ยุ้ยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็น Beauty Consult ของ
ค่ะ
Mona Clinic ค่ะ
อันนี้ต้องทำอะไรบ้างอะคะ แบบหน้ากลม
ค่ะ พี่ขออนุญาตเช็คกรามนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
กัดฟันกรามค่ะ อันนี้คือการเช็คมัดกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ ถ้าต้องการปรับรูปหน้าด้านหลังก็คือจะต้องฉีดโบท็อกซ์นะคะ แล้วก็ปัญหาไขมันด้านหน้าแก้มนะคะ อาจจะต้องฉีด fat ร่วมด้วยนะคะ ในการปรับรูปหน้าให้เล็กลงได้รูปขึ้น
ได้ค่ะ
ค่ะ
หมอแนะนำตัวชื่อหมอปอแล้วชื่ออะไรครับ
ปาหนันนะคะ
คุณปาหนันเนาะนี่เดี๋ยวหมอขอจับหน่อยที่กังวลก็คือตัวแก้มใช่ไหมครับเดี๋ยวเราหันหน้าตรงนะอ่ะก็เป็นตรงแก้มล่างเนาะ
อือหือ
ไหนก้มคางลงครับอ่าก็จะมีตรงคางสองชั้นตรงนี้สามารถลดได้ด้วยตัว meso fat นะครับ เดี๋ยวเรากัดฟันนะครับอ่าตรงนี้มีทางแก้มบวกกรามนะครับเราจัดการด้วยโบท็อกโบท็อกกรามแล้วก็เก็บตัวแก้มกับตัวเหนียงได้ครับ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ชัวร์ไหม
นิดนึงเข็มจิ้มเนื้อนะรู้สึกนิดหน่อยครับแน่นๆเลยปล่อยได้เลยครับลงเข็มนะหลังเดินยามันจะปวดหน่อยนะครับเราอาจจะไม่ชินเพราะว่าไม่เคยฉีดเนาะไม่ต้องกัดแล้วนะปล่อยธรรมดาเก่งๆนะ <laughs> เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งหมอฉีดแฟตที่แก้มนะ
ตอนนี้นะคะแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์แล้วก็แฟตแก้มเรียบร้อยแล้วนะคะ โห คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กลัวเข็มมาก แต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย มีความเจ็บนิดเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ inbox มาที่เพจของ Mona Clinic ได้เลย ปรึกษาฟรีไม่มีเสียตังค์เลยค่ะ คิดจะโมนาคิดถึง Mona Clinic ด้วยนะคะ